กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อสมองสบอนอาจจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกับกับสบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องยามเช้าๆเนาะพี่น้องจ๋า เมื่อนี้กำลังสิหวีผมให้คิงคำไปโรงเรียนพี่น้องแต่งตัว
สบายดีป่าลุง
ว่าแต่บางคนก็ได้ใส่เสื้องามใช่พี่น้อง
ดารามันเป็นดาราพี่น้อง
เสื้อไผเสื้อยังไงนะเอามาแต่ไสเนี่ย
อ่าดาวพระศุกร์
เมื่อบ้านพี่น้องไปคนมาแต่ไส คนมาแต่หลุมใด เสือดาวพระศุกร์พี่น้อง
ตั้งแต่สมัยไหน
ได้จากปีได้มาสามสิบปีอะปะจัก
มันนอนสามสิบปีแล้วจ้ะ
สมัยอัน ดาวพระศุกร์เนาะ กบสุวรรณาน ตอนนี้กับพุ่นแน่พี่น้อง
เออได้ใส่เซยเลยพี่น้อง
เสือ แต่เสือยังใหม่เซยเสือพี่น้อง
ไม่เซยนะ
แต่สมัยเพิ่นมาไปกรุงเทพแรก เมื่อบ้านเมื่อคนตู้ยังเห็นอยู่เพิ่นนะ
ดาวพระศุกร์นี่
พ่อแม่ก็ยังแบบว่าอัน ลูกไปกรุงเทพเนาะก็ยังเก็บไว้ให้เลยพี่น้องเพราะว่ายัง แบบว่าอัน เนาะแบบว่า หักเพลงเนาะแบบว่าเออเพิ่นก็ยังแบกเก็บเสื้อผ้าไว้ให้ เสือดาวพระศุกร์บ่าวโคงพี่น้องสมัยภายแนน เอฟ ซี ละทานเนี่ยคือสิแบบ อยู่สมัยเดียวกันนะพี่น้องเนาะปักสบายดีพี่น้อง
สมัยเดียวกันประมาณ
ห้าวนี่บ่ทันและสมัยดาวพระศุกร์เขายังสั่นทิ้งค่ำอยู่พี่น้อง
ก็ได้ว่า
ยังเบิ่งนางทันอยู่ ถักเปียให้ทิ้งคำไปโรงเรียนก่อนปะลุง สบายดีปะลุงและทิ้งคำ
สบายดีแล้ว
เออสีดำ โง่สีดำ
งูกับขี้ด่างบ่หลังหนาบ่เนี่ย
ฮะ
ไปไปไปเห็ดนักกินให้แน่ เปียพงมันเราคงไปเห็ดนักกิน พี่คำจะกินยังลูก พี่ว่านกินยังพากันกินยัง เจียวไข่บ่โอเค เจียวไข่ก่อนไปโรงเรียนเมื่อเดียววันยังบอกว่าลุงดู
วันพฤหัส
วันพฤหัสค่ะ ทักเปียเนาะ
อืม
ทักเปียให้ทิ้งคำก่อนปะลุง ปกติเขาก็ทักเปียน่ะบ่ได้เป็นดอก ไปอั่น ไปเลี้ยงเด็กเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะไปเป็นพี่เลี้ยง แต่น่ะก็เลยทักเปียก็เลยเริ่มเป็นพี่น้องเลย สิมาส่งใดเพิ่นว่า ได้เบิด <laughs> มักเห็ดทรงผมพี่น้องใช้ละยางเด้อลูก
เฮ็ดมันกิน
ยาง เจียวไข่เจียวไข่ เจียวไข่ให้หน่อยค่ะ
บ่กินบ่มุกว่า
เออหรือมีมกปลาบ่
ท่านได้มุกแล้ว
วาย
ท่านหาเครื่องมามุก
กำลังกิน พี่น้องลูกหรอ อืมงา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 ม งามงามงามปลาลูกเลย เดี๋ยวให้ปลาลุงเบิ่ง แล้ว งามงามงาม
แค่สูง
ทำไมละเงิน น้องจีว่าเป็นหนุ่งเสือผ่านะแม่ จะหน่อยหมูมาสู่บ่ท่านหมูได้ค่ะ นุ่งเสือผ้าแล้วก็กินข้าว
อันนี้บอกนี่นะ
กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน โอ้ มีเนี่ยปัดผมอีก
เราจะมา
เฮ็ดให้ผมยาวผมขึ้น
แค่ค่ะเพราะว่า
ใส่ข้างนอกสิ เขารีบ ฮะ
เขาโต หัวเขา หัวด้วย เห็นแล้วมันเรียนว่าเออ โคกโคก
โอ้มาเบิ่งงัวงัวไผ
คนบ่เห็นไปใช่เลย คนบ่เห็น หัวไก่หัวตอกโต แม่ ห้องอ่ะโอ้ยหัวมันใหญ่นั่นเออนั่นบ้าคุก หัวด้วยเห็นแล้วไปเอา หัวแหลมน่ะ วัด อืมเนี่ยมันเลยปล่อยเนี่ย เนี่ย
งัว
มัน
แล้วเอาให้ไปลูกมึงดูล่ะ ข้างหลัง แต่งตัวแล้วไปทีเรียบร้อยพี่น้องน้องจีวอนได้แต่งแล้วแหละ
สบายดีป่ะลุง
อ่าน้องจีวอนก็แล้วภาพลงนะลูกเขาเสือนะ ภาพลงงามๆบนนุ่งเสือแขนยาวบ่
หนาว
บ่หนาวบ่ หนาวไปแม่ไปนุ่งเสือแขนยาวน้ำเอื้อย บรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบ่าวคงใส่เสื้อดาวประสุกทอดไข่
ดาวพระศุกร์
มาคงเฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาว
ดาวพระศุกร์สองพันสองพี่น้อง
แม่นที่สองพันสอง
บอนี่กลับมาสองพันสองอีกครั้ง
อ๋อ ตั้งแต่ทำอ่าปีเด็กกับผู้เนาะ
ตั้งแต่ปีสามห้า แล้วกลับมาสองพันสองอีกครั้ง
สามหะ
ประมาณสามสิบปีแล้วมั้ง ได้แล้วสามสิบปี
ได้สิ
ไม่ มันเศร้าปลายปียี่สิบกว่าปี ยี่สิบเกือบสามสิบแล้วพี่น้องดาวพระศุกร์
แม่น
กลับมาอีกครั้งสองพันยี่สิบสองจ้า
มาทอดไข่ลูกสาวเพิ่นก่อนไปโรงเรียน ไข่เจียวพี่น้อง ถ้าเบิ่งซิมีซีมือพ่อจะแซ่บไหม อืมฮึ ใส่กระเทียมขิงคำมากขิงคำปลาติ๊บข่าวมาลูก
ปลาลุงมากินขาลุงที่คำกับปลาลุง
กินข้าวนะขิงคำกับจีวรเด้อปลาลูกไง ไข่เจียวติ๊บข่าวกับบักไงกินอยู่เบิ้ลมือกับบ่เบิด
อืม หัวเบ้อ
สองคนเพิ่นกินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียน เดี๋ยวหมู่มาสิบ่ได้ถาพากินลูก เวลาหมู่มาก็ไปเลย เตรียมโตไปโรงเรียน ตื่นมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน ชีวิตมีลูกอ่อนพี่น้อง ชีวิตมีลูกอ่อนเพราะลูกอ่อน
อ้าวกินข้าวกับกองขัง แซ่บบ่จีบอน
แซ่บบ่
ฮะ แซ่บอยู่บ่
มีไฟปากเลยบ่
โอ้คำเขาคือใหญ่แท้นะ
<laughs> เป็นได้งัวนะ ตาเห็นอยู่บ่ คือคือว่าของอันบาเปิดนะไปพ่ออีสาน
อืมเข้าขาด้วยกัน
อยู่ใช่
หน้าใน
เนี่ยของเขาเจ้าคือทัน ก็หน้าในเราไปเห็นว่านี่เข้าขาตัวนั้น
ฮะ อืมตัวหนึ่งนั่น มีเสือกแง่งผูกเข้า
นะเขาปลูกแล้วบ่ทันเนาะ เขาปลูกแล้วมันรู้จัง
มีใบบอกกิน อยู่ในหน้า ตะคูน ก็หักงานกินหยกเอา
เออ ว่านี่ยังลองสะจอยสะจอยอัน ลองอัน ฮักบักทินหยั่วงัวบังดูเขาจะว่าว่า หยั่วละง่าย จอยก็ไปฮักบางหยั่วเลย บ่ต้องอันนั้นเลย
หลาบางอย่าง
เออรูปหัวก็ได้
อืม มันหิวหยาของมัน
งัวหิวหยาเนาะ มันแปลว่า สิต้องได้เลี้ยงละบัดนี้เนาะต่อไปนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
บ่กล้าปล่อยเลย ปล่อยแล้วก็ไผเสียแล้วก็แล้วเลย บ้านเฮาแบบว่ายังบ่ค่อยได้เลี้ยงกัน
อืม
แม่เขาเรียกว่าสิบไปโรงเรียนสิ
แน่
สิไปเลี้ยงงัวบ่เนี่ย
สิไปเลี้ยงงัว
เนาะ
เลี้ยงก็จะสิไปเลี้ยงนะไสหญ้าก็บ่มีค่ะบอกเอาเพื่องไว้ให้กินเนาะ
เออนั่น
บ่มีหญ้าบ่ได้มีดงบ่มีโคก
มันได้เนี่ย
อย่าแห่งพวกป้านมีช่าง
แม่นเลย
เรื่องเรื่องเขา
เอาแล้วเตรียมโตพี่น้องไปโรงเรียน ต้องขอเงินอีกได้จังได้ไป เอาคนละเท่าใดพันกีบพันกีบก็ประมาณสี่บาทพี่น้อง นบดีๆงบงามๆเออ ก่อนไปโรงเรียนพี่น้องมือละสองพัน ทิ้งคำกับน้องจีวรนะ ถ้าเออเอ๊มาก่อนเอออ้อมมาก่อนจังไป หรือเอ็ดน้ำถีบก่อนถ้าเอ็ดน้ำถีบมา ถ้าน้องเอ้ยมาจังไป ฮัลโหลพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ฮักกศิลาแล้วพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ขิงคำบ้านนาในเด้อพี่น้อง ผิดพลาดใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไปแล้วพบกันคลิปหน้าจ้า